ทาวน์โฮมสไตล์ Minimal Japandi ค่ะ อบอุ่นเรียบง่าย ฟังก์ชันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในวิถี New Normal เดินทางง่ายใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้า ว้าว สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit และโครงการ VIESTE วงแหวนลำลูกกานะคะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮมโครงการใหม่นะ พัฒนาโดย Soken Development Group ค่ะ ซึ่งการดีไซน์ทาวน์โฮมของที่นี่ โอ้มีทั้งความมินิมอล มีทั้งความอบอุ่น มีทั้งความเรียบง่าย แต่ที่สำคัญที่ชอบก็คือดีไซน์พื้นที่ใช้สอยภายในค่ะ เรียกว่ามีความคุ้มค่าทุกตารางเมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะรองรับกับวิถีชีวิตที่เป็น New Normal ได้อย่างสบายแหมพูดมาขนาดนี้อยากเห็นแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไปต่อไม่ต้องรอแล้วค่ะ มาเลย ที่เวียสเต้วงแหวนลำลูกกานะคะ เขามีบ้านสไตล์ modern Japandi ให้เลือกอยู่ 3 type ด้วยกันค่ะ เริ่มจาก EIJI นะคะ เป็นทาวน์โฮม type เริ่มต้นค่ะ หน้ากว้าง 5.2 เมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คันนะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นทาวน์โฮมที่หลังใหญ่ขึ้น หน้ากว้าง 5.7 เมตรค่ะ ชื่อว่าเอทสึแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบ้านแฝดค่ะ ซึ่งโครงการจะเปิดขายในอนาคต ส่วนในวันนี้เราจะดูทาวน์โฮมที่หลังใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ เอทสึนั่นเอง ก็คือขนาดที่ดินมาตรฐานนะคะ จะเริ่มต้นประมาณ 18.8 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านคือ 118 ตารางเมตร ฟังก์ชันเอาเฉพาะหลักๆนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และแน่นอนความเป็นทาวน์โฮมที่หน้ากว้างถึง 5.7 เมตร ประโยชน์ที่ได้ก็คือ คุณสามารถจอดรถคู่กันหน้าบ้านได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ดีไซน์เนี่ยสวยเลยทีเดียวแหละ โอ้โห นี่แหละค่ะ ในทาวน์โฮมแบบเอทสึของเวียสเต้วงแหวนลำลูกกานะคะ อย่างแรกเลยนะ เข้ามาในทาวน์โฮมที่นี่ชอบเลย ปลอดโปร่ง สว่างสบายตาค่ะ เพราะว่านี่ประตูด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังจะมีประตูนะคะ แต่อันนี้บ้านตัวอย่างตกแต่งเป็นห้องครัวสวยๆ มีหน้าต่าง เป็นกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นการรับแสงธรรมชาติเนี่ยได้เต็มที่มากๆ
และบ้านตัวอย่างหลังนี้ก็เป็นหลังริมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีประตูด้านข้างให้ด้วย
เชื่อมออกไปที่สวนด้านนอกปลูกต้นไม้สีเขียวๆ โอ้ได้ความผ่อนคลายสดชื่น แล้วก็ได้ความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นทีนี้มาดูแปลน layout พื้นที่ใช้สอยชั้นล่างค่ะ จะมีความเป็นตัว L เล็กน้อยนะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะมีความ flexible มีความยืดหยุ่นในการจัดพื้นที่ใช้สอยได้ตามที่ต้องการได้มากขึ้น ดูบ้านตัวอย่างเป็นไอเดียค่ะ นี่เห็นไหมโซนด้านหน้าก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของครอบครัวเป็น living สบายๆเลย แล้วส่วนด้านหลังก็สามารถวางโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งตรงนี้ได้นะคะ
ในส่วนของบ้านตัวอย่างจริงๆแล้วจะเป็นผนังแล้วก็มีประตูบานสวิงเปิดออกไปที่ลานซักล้าง
แต่นี่ทำให้ดูเป็นไอเดียเห็นไหมคะ โอ้โห รื้อผนังออกเลยค่ะ ทำเป็น kitchen เป็นครัวในแบบนี้คล้ายๆครัวฝรั่งนะ แล้วก็ยัง interior ให้มีส่วนของโต๊ะอาหาร โอ้โห เก๋กูดมากเลยอะ แล้วก็ความปลอดโปร่งด้านนี้ใส่ประตูเข้าไป เห็นไหมตรงนี้สว่างมากเลย ใช้หลังคาโปร่งแสงด้วย โอ้ เอาไอเดียของบ้านตัวอย่างนี่แหละค่ะ ไปใช้ปรับกับบ้านของเราได้เลย และนอกจากนี้นี่ไงคะ อีกด้านหนึ่งของตัว L เห็นไหม มีมุมที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ จะเป็นมุมโต๊ะทำงานส่วนตัว หรือว่าจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เลยนะ แล้วก็จะมีความปลอดโปร่ง เพราะว่าหน้าต่างบานเลื่อนตรงนี้ก็มีไว้ให้ แล้วก็การต่อเติมห้องครัวของเราไม่ได้เต็มพื้นที่ค่ะ ยังมีพื้นที่เปิดโล่งด้านหลัง ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้ บรรยากาศเนี่ยดีดี หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ความ flexible ก็คือบริเวณนี้แหละ เราไม่ต่อเติมห้องครัวข้างหลังแล้วค่ะ ยกห้องครัวมาไว้ตรงนี้ก็ได้ save budget ในการต่อเติมหลังบ้านได้อีก เห็นไหม ความยืดหยุ่นพื้นที่ของที่นี่แล้วแต่เจ้าของบ้านชอบเลยค่ะ แนวไหนได้หมด แล้วก็ด้านนี้ โอ้ ห้องน้ำของชั้นล่าง คือชอบนะ คุณจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยครบเลย แยกโซนแห้งกับพื้นที่ shower ได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดได้ง่ายด้วย ไปดูข้างบนกันค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ บนชั้น 2 ของทาวน์โฮมเอทสึนะคะ 3 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำ นี่ชอบไอเดียห้องน้ำเขามากเลยค่ะ แยกห้องชัดเจนเลยนะ นี่ห้อง shower อาบน้ำ นี่ห้องสำหรับโซนแห้งเป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างล้างหน้า คือแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใช้งาน 2 ห้องพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เลย
หรือถ้าอยากจะรื้อผนังปรับให้ทั้งสองฟังก์ชันรวมอยู่ในห้องเดียวกันก็ได้
ส่วน Master Bedroom โอ้โห อยู่ทางนี้สวย โอ้โห นี่ค่ะ Master Bedroom ของเรา คือแน่นอนความกว้างเนี่ย อยู่ห้องด้านหน้าเต็ม 5.7 เมตร แล้วก็ยังไม่พอ ceiling ค่ะ ฝ้าเพดาน 3 เมตร แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นห้องนี้ทั้งกว้าง ทั้งโปร่ง แล้วก็สว่างสบายตามากๆ ดูค่ะ เตียง king size นะคะ พร้อมโต๊ะข้างสองข้างจัดวางได้ลงตัวเลย ปลายเตียงจะมีbench ก็ได้ แล้วก็การตกแต่งนะคะทำไอเดียให้ดูว่าเราสามารถทำ partition เป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ แล้วก็ กั้นสัดส่วนของ walk-in closet ได้ด้วย นี่อยู่ด้านใน โอ้โห สวยเก๋มากอะ่ะ ใช้ประโยชน์ได้ทุกตารางเมตรจริง ๆ เลย เห็นไหมคะ ห้องแต่งตัวของดิฉันเองโอ้ ลงตัวที่สุด ทีนี้มาดูห้องนอนที่ 2 และ 3 ค่ะอ๋อแบ่งพื้นที่ครึ่งๆกันเลยนะมาดูห้องนี้ก่อน คือในส่วนของ sizing ขนาดพื้นที่ layout เนี่ยจะใกล้เคียงกันทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเฟอร์นิเจอร์ 3.5 ฟุตนะคะ มีเตียง มีตู้เสื้อผ้า มีชั้นวางทีวี เสริมโต๊ะอ่านหนังสือของเด็กๆเข้ามา จัดวางได้ลงตัวแล้วก็อยู่สบายทั้งคู่ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งว่าเขามีไอเดียตกแต่งยังไง มาค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เห็นไหมนี่ห้องนอนที่ 3 นะ แต่ทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกในบ้านเรายังไม่เยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนอนทั้งคู่ นี่ปรับห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ หรือนี่ผนังนี้อิฐมวลเบาค่ะ รื้อเลยเราก็จะได้ Double Master Bedroom ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้งคู่ อันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้านนะคะ เห็นไหมความ flexible ความยืดหยุ่นของการใช้พื้นที่ ได้ดั่งใจจริงๆ VIESTE วงแหวนลำลูกกานะคะเขาอยู่ในทำเลที่การเดินทางสะดวกนะ เพราะสามารถเข้าออกได้ทั้งด้านของถนนลำลูกกา แล้วก็ทางด้านของถนนนิมิตรใหม่ก็ได้ อยู่ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อเข้ากับทางด่วนฉลองรัชทำได้อย่างสะดวกสบายค่ะอ้อได้ข่าวมาด้วยนะคะว่าส่วนต่อขยายของทางด่วนฉลองรัชเนี่ยจะเริ่มแล้วนะจากด่านจตุโชติไปที่ถนนลำลูกกาเนี่ย เห็นว่าจะสร้างภายในปีนี้ละค่ะ แล้วก็จะไปแล้วเสร็จในปี 2570 โอ้โห นี่เห็นไหม การเดินทางในอนาคตเนี่ยสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยทีเดียว รวมถึงการเลือกใช้ รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีคูคต จากโครงการตรงนี้นะคะ ขับรถไม่นานเลยค่ะ ก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าเข้าไปพื้นที่ใจกลางเมืองก็ได้ แล้วส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นที่แวดล้อมโครงการเนี่ยต้องบอกว่าเพียบพร้อมนะคะ ของกินของใช้ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตลาดร้านค้าร้านสะดวกซื้อ เยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวแหละ และนอกจากนี้พื้นที่ส่วนกลางของโครงการจัดไว้ให้ได้มาตรฐานเลย ตั้งแต่ในส่วนของการรักษาความปลอดภัย รปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มีพื้นที่สวนนะคะ พร้อมลานกิจกรรมขนาดเนี้ยประมาณ 1 ไร่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นลูกบ้านสามารถมามีกิจกรรมพักผ่อนยามว่างในวิถีของ New Normal ได้อย่างสะดวกสบายแน่นอน แล้วก็มาถึงทาวน์โฮมของที่นี่มีความเป็น Minimal Japandi ค่ะ โอ้โห คือสวยงาม แล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ใช้สอยภายในทาวน์โฮมอย่างที่เราเห็นกันไป มีความ flexible มีความยืดหยุ่น ให้เราสามารถจัดตกแต่งตามวิถีชีวิตตามไลฟ์สไตล์ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวแหละ ทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละค่ะ สอดคล้องกับคอนเซปต์ของโครงการเขาเลยนะคะ Less is more life is design นั่นก็คือความสุขเริ่มต้นขึ้นที่บ้านของเรา ยังไงเรียนเชิญนะคะ VIESTE วงแหวนลำลูกกา ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ